ครับถามถึง การจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลกันหน่อยครับคุณวีรวัฒน์ประเมินเรื่องนี้ยังไงถ้าวันนี้พรรคประชาชนเคาะออกมาว่าจับมือกับขั้วไหนแต่ละทิศทางของทางการเมืองไทยเชื่อมโยงกับตลาดหุ้นเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีข้อสรุปมาว่าจะโหวตให้กับ พรรคไหนพรรคหนึ่งนะครับไม่ว่าแดงหรือน้ำเงินนะผมคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะตอบรับค่อนไปในทางบวกอ่อนๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะ
ครับ
มีแนวโน้มค่อนข้างแน่ว่าจะได้นายกท่านใหม่นะครับแล้วก็ครม.ใหม่นะครับได้ในระยะเวลาสัก1เดือนข้างหน้า นะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของ ความต่อเนื่องของการบริหารเนี่ยก็จะไม่ได้หยุดชะงักลงนะถึงแม้ว่าโอเคอาจจะไม่ใช่เป็นรัฐบาลชุดเดิมอะไรต่างๆแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ไม่ได้เห็นสุญญากาศนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มติของพรรคประชาชนเนี่ยออกมาแล้วไม่โหวตให้กับฝั่งไหนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าตลาดอาจจะ เรียกว่ายังประเมินถึงความไม่แน่นอนอยู่ว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ ถัดไปเนี่ยในแง่ของการเลือกตัวนายกมันก็จะยังมีความ ไม่แน่นอนอาจจะยังเลือกไม่ได้แล้วก็ ในแง่ของนโยบายหรือว่ารัฐบาลรักษาการณปัจจุบันเนี่ยก็ทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้มันอาจจะยังทำให้ความมั่นใจของฝั่งสถาบันหรือว่าต่างชาติเนี่ยยังมีน้อยอยู่ดังนั้นผมมองเนี่ยก็คือถ้าเลือกพรรคไหนสักพรรคเนี่ยมองว่าตลาดน่าจะชอบมากกว่าการที่ไม่เลือกเลยนะครับ
ครับ อืม
อืมทีนี้แต่ถ้ายังไม่ได้ชัดในวันนี้เนี่ยค่ะมันจะมีผลยังไงกับภาพของตลาดวันนี้แล้วก็มองปัจจัยต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
ครับคือระหว่างที่ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะก็คิดว่าตลาดคงจะแกว่งออกข้างนะแนวรับหลักเนี่ยก็คือโซน 1,230 ถึง 1,240 นะก็น่าจะแกว่งในกรอบตรงนี้จนกว่าจะมีความชัดเจนแต่ถ้า ลากยาวมากๆเนี่ยเป็นระดับแบบ2สัปดาห์ขึ้นไปแล้วยังไม่ได้เนี่ยหรือเป็นระดับเดือนเนี่ยอันนี้ผมว่าตลาดน่าจะมีโอกาสซึมลงมาครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับยังพอมีเวลาอยู่เพราะว่าสภานัด
อืม
พิเศษเนี่ยก็คือ 3-5 กันยานะครับก็คือจริงๆ
ค่ะ
deadline ก็คือได้จนถึงวันพฤหัสแล้วก็เลือกกันวันศุกร์ครับผม
ค่ะ
นะฮะดังนั้นของหุ้นแนะนำแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนก่อนที่เราจะทราบผลกันด้วยครับ
ครับผมในช่วงนี้เนี่ยเราก็แนะนำว่าก็ยังไม่ได้จำเป็นต้องทยอยรีบเข้าซื้อหรือเก็งกำไรอะไรนะครับเพราะว่า ในกรณีที่เรามองว่าเป็นบวกคือได้นายกเนี่ย upside ของตลาดเนี่ยโอเคอาจจะฟื้นขึ้นไปได้แต่ว่าเราก็มอง target ปีนี้ของเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ 1,290 ก็จะเห็นว่า upside ไม่ได้เยอะมากดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าส่วนที่มีอยู่ก็ถือต่อได้นะครับส่วนถ้าจะซื้อเพิ่มผมยังมองโซนประมาณ 1230 ถึงอาจจะลงไปถึง 1,200 ในกรณีที่ การเมืองมันยืดเยื้อลากยาวนะครับส่วนหุ้นแนะนำเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เลือกตัว CPALL มานะครับราคาเป้าหมาย 65 ก็ยังมองถึงความ resilient ของกำไรที่ เรียกว่าเป็นสินค้าจำเป็นเนาะแล้วก็ในกรณีสมมตินะครับว่ายุบสภาแล้วมีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเห็นเม็ดเงินที่สะพัดตรงนี้จะเป็นบวกกับกลุ่มค้าปลีกนะครับดังนั้นก็
อืม
เลือก CPALL เป็นหุ้นเด่นส่วนปัจจัยต่างประเทศเนี่ยเสริมนิดนึงก็คือ หลักๆตลาดโฟกัสตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในคืนวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณวีรวัฒน์ครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ